โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทยระดับประถมศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่1่โรงเรียนบ้านคำบอนคุรุราชบำรุงสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาคอนแกนเขตสี่นายวิทุมลคงเพียรภาคผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคำบอนคุรุราชบำรุงนางธัญลักษณ์วัดเมียงคำครูผู้รับผิดชอบโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประถมศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่1รายงานผลการสืบสอบอิสระของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1เรื่องถุงผ้าพ,พิมพ์ลายใบไม,ไม,ไม้รักโลกดำเนินการสืบสอบอิสระแบบกลุ่มโดยการสังเกตและสังรวจภายใต้กระบวนการสืบสอบของนักเรียนแบบวัฏจักรการสืบสอบผกขั้นตอนดังนี้ขั้นตอนที่1 การตั้งคำถามเกี่ยวกับปรากฏการธรรมชาติทุกวันตอนเช้านักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1จะต้องมาช่วยกันทำความสะอาดบริเวณต่างๆภายในโรงเรียนตามเทียนรับผิดชอบของนักเรียนแต่ละชั้นซึ่งนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1มีหน้าที่รับผิดชอบและดูแลการทำความสะอาดเก็บใบไม้บริเวณรอบๆอ,บอบาคารเรียน ทำให้นักเรียนสังเกตและเกิดความสงสัยในการสังเกตเห็นใบไม้ที่ร่วงหลุนลงมาในบริเวณโรงเรียนจึ่งเป็นการเข้าสู่การตั้งคำถามในการสืบสอบอิสระดังนี้ 1. ใบไม้มีสีใดบ้าง 2. ใบไม้มีเส้นใบแบบใดบ้าง 3. ใบไม้มีรูปร่างแบบใดบ้าง 4. ทำไมใบไม้ถึงมีหลายสีขั้นตอนที่2การรวบรวมความคิดและข้อสนิษฐานนักเรียนสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับใบไม้ในห้องคอมพิวเตอร์โดยมีคุณครูคอยช่วยเหลือขั้นตอนที่3ทดสอบและปฏิบัติสืบสอบนักเรียนสำรวจและเก็บรูป,ปรวมใบไม้จากบริเวณต่างๆภายในโรงเรียน บ้านคำบอนครุราชบังรูปนักเรียนจำแนครูปร่างใบไม้ที่ติดรวบรวมมานักเรียนวางใบไม้ลงใต้กระดาษ A4 ใช้สีเทียนระบายบนกระดาษที่มีใบไม้อยู่ด้านล่างนักเรียนนำใบไม้วางบนถุงผ้าขาวเพื่อพิมพ์ลายใบไม้โดยการทุบจากคอนเพื่อให้เกิดลายบนถุงผ้าขั้นตอนที่4 การสังเกตและการบรรยายนักเรียนนำใบไม้ที่เก็บได้มาจัดจําแนกรูปร่างของใบไม้ได้แก่รูปร่างยางรีรูป,ปรีรูปใบหอกรูปสามเหลีย่ยมรูปหัวใจรูปเฉียงรูปแฉร,รูปขอบขนานนักเรียนวางใบไม้ลงใต้กระดาษ A4 ใช้สีเทียนระบายบนกระดาษ ื่อดูและสังเกตเส้นใบไม้แต่ละใบนักเรียนนำใบไม้วางบนถุงผ้าขาวเพื่อพิพงลายใบไม้โดยใช้ขอนทุบทำให้เกิดสีและรูปร่างใบไม้บนถุงผ้าขั้นตอนที่5บันทึกข้อมูลนักเรียนร่วมกันบันทึกผลการสืบสอบจากการสังเกตเห็นรูปร่างใบไม้ลักษณะเส้นใหยใบไม้ และสีของใบไม้ที่เกิดจากการทิพ์ลายใบยไม้บนถุงผ้าขั้นตอนที่6อภิปรายผลข้อค้นพบของนักเรียนจากการศึกษาโดยการสังเกตและสำรวจของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1จากคำถามที่ต้องการศึกษารูปร่างลักษณะของใบไม้นักเรียนได้ข้อค้นพบว่าใบาไม้มีรูปร่างมากกว่าที่นักเรียนเคยเห็น ขึ้นอยู่กับชนิดและประเภทของใบไม้และสีของใบไม้ก็มีหลายสีมีมากกว่าที่นักเรียนมองเห็นด้วยตาโดยนักเรียนสามารถนำไปใช้ประโยชน์จากการพิมพ์ลายใบไม้ที่มีรูปร่างลักษณะและสีต่างกันลงบนถุงผ้าเพื่อให้เกิดลวดลายสีสันสวยงามปรากฏบนถุงผ้าแล้วนำถุงผ้าพิมพ์ลายใบไม้รักรูปนี้ ไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้และช่วยลดปริมาณขยะจากถุงพลาสติก